Like Thailand, but all people clean, a little clean. People speak English so so good. Only Thai people speak English so shit. I cannot understand your English, bitch.
Being able to speak English is great. It can open doors, create opportunities, especially for those who truly need it in their life
สวัสดีเพื่อนๆทุกคน <laughs> จริงๆอ่ะ
work. However,
ฉันเห็น คลิปเนี้ยมาตั้งนานแล้วมาตั้งหลายเพลาแล้วแหละ
there are
แล้วฉันก็มีความรู้สึกว่าน่าสนใจนะ ประเด็นเนี้ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าเขาพยายามที่จะแบบว่าบอกว่าคนไทยอ่ะพูดภาษาอังกฤษอะไรอ่ะไม่เหมือนบ้านเขาเลย บ้านเขาอ่ะนักท่องเที่ยวก็น้อย บ้านเขาอ่ะประเด็นที่หนึ่งนะ นักท่องเที่ยวบ้านเขาอ่ะก็น้อย เขาอ่ะต้องฝึกฝนภาษาอังกฤษจากการเรียน ไม่เหมือนเมืองไทยหรอก โอ้ยต่างชาติก็เยอะนักท่องเที่ยวก็เยอะแต่คนไทยอ่ะเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษได้แย่มากเลยก็สังเกตดูนะเขาจะมีคำแบบว่าคอมเมนต์อ่ะ ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าน่าเกลียดอ่ะ
Goes beyond language.
เออน่าเกลียด
Being truly civilized means
แต่เธอรู้ไหมว่า
self-awareness
เขาอ่ะไม่เคยรู้หรอกว่า
humanity
คนไทยอ่ะ
important. That is what
เขาก็โดยทั่วๆไปแล้วอ่ะชาวบ้านธรรมดาทั่วๆไปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ดีหรอก แต่สำหรับคนที่พูดได้หรือว่าสื่อสารได้เนี่ยสำเนียงก็จะไม่ได้เป็นแบบว่าเหมือนฝรั่งหรอก แต่ก็เป็นสำเนียงไทยๆนั่นแหละ ซึ่งเธอรู้ไหมว่า คนไทยที่พูดภาษาอังกฤษสำเนียงไทยหรือ Thai accent เนี่ยเป็นอะไรที่ต่างชาติหรือทั่วโลกเนี่ยยกเว้นประเทศเพื่อนบ้าน3นาฬิกาของเราเนี่ย คนทั่วทั่วโลกเขาบอกว่าเป็นสำเนียงอังกฤษที่น่ารัก ฟังแล้วน่าเอ็นดู ฟังแล้วมีความรู้สึกว่ารู้สึกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฟังแล้วยิ้ม ตัวอย่างเช่น ฉันจะพูดนะ ฉันจะพูดตอบกับคอมเมนต์ยายคอมเมนต์คนตะเกียเนี้ย
As a tool to look down on others. In today's world, especially in 2025, we don't measure
You know, Thai accent is the best in the world
or not. We measure
because I can hear people around the world. They say that
When someone
Thai accent is so lovely.
or to look down
It's not necessary
reflect intelligence or superiority. It reflects
for studying English
of emotional maturity.
as well.
True education
The experience is the most important too.
In many
I think
where English is language, people don't use it to
the main idea is communicate to the people around the world to understand what
truly
we think and what we say.
self-awareness
เนี่ยเป็นสำเนียง accent แบบไทยๆ ซึ่งฉันก็ทำได้ทั้งสองสำเนียงแหละ
one's
จะให้สำเนียงแบบว่า influ ฉันก็ทำได้
That is what
ฉันก็ไม่มีความรู้สึกว่าฉันจะต้องไปเป็นฝรั่งหรือพูดแบบว่าให้เหมือนฝรั่งไปทำไม ถ้าเรา เป็นสำเนียงแบบนี้เราก็ทำแบบนี้ ถ้าเราสามารถพูดได้แบบสำเนียงฝรั่งก็พูดไป มันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร I think it's not necessary to speak like a ฝรั่ง or foreigner because we don't use English in the daily life. But it's very important to show the people around the world what we think. And this year is 2000 2025 and the next 2026. Nobody look down about the language because I think just communicate is the best. And I think people around the world like Thai accent. อ่ะก็จะประมาณนี้แต่ว่าถามว่าเหมือนฝรั่งไหมก็ไม่เหมือนหรอกไม่ต้องไปคาดหวังหรอกพวกพ่อแม่ ไม่ได้เป็นฝรั่ง พูดได้แค่นี้ แต่ว่าที่แน่ๆมึงเข้าใจผิดแล้วแหละ ว่า เออ ก็มีมึงคนเดียวแหละ อีเขมรที่ไม่เข้าใจออกมาบอกสำเนียงนู้นกูไม่เห็นมีความจำเป็นเลย แล้วกูก็ว่าสิ่งที่มึงพูดอ่ะ ก็โอเคนะสำเนียงก็ สำเนียงอังกฤษแบบเขมรนะ แต่ก็ฟังรู้เรื่อง ฉันก็ชื่นชมเธอว่าเธอพูดได้กระเสือกกระสนดิ้นรนอยากจะพูด
Means having empathy, self-awareness,
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นหรอก แค่สื่อสารได้ก็พอแล้ว รวมถึงคนที่ดูอยู่ด้วยนะ พูดภาษาอังกฤษอะพูดไปเหอะ พูดไปเลย พูดไปเลย ไม่ต้องไปกังวล พูดแบบที่ฉันพูดนั่นแหละ หรือถ้าไม่ได้ก็ พูดแบบว่าที่เราเรียนในห้องเลย เออ ใช่ไหม แค่นี้ วันนี้เอาแค่นี้พอ เดี๋ยวฉันทำงานก่อน